สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรีนขำเจอทักแชทขอซื้อขนลับราคาสูงถึง7หลักต่อเส้นทำเอานักแสดงสาวกรีน อัษฎาพรสิริวัฒนกุลทั้งขำทั้งอึ้งหลังเจอคนไดเรกมาขอซื้อขนลับในราคาสูงถึง7หลักต่อเส้นซึ่งเจ้าตัวเผยเจอเหตุการณ์ในลักษณะนี้ก่อนหน้าละครกระเช้าสีดาออนแอร์อีกแล้วยิ่งกระแสละครพีคก็ยังมีไม่หยุดแถมคนยิ่งอินจัดด่าแรงเรียกว่าเจอหลากหลายรูปแบบบางก็อยากส่งเปลือกทุเรียนให้ทั้งยังเอาเท้าทาบบนหน้าจอกรีนเคยโดนตั้งแต่ก่อนละครออนแอร์แล้วประมาณ 4-5 รายตอนนี้ก็มีแต่ไม่ได้เยอะจะมีโทรมาหาผู้จัดการบ้างว่ากรีนหรือเปล่าขอเบอร์หน่อยพอรู้ว่าเป็นผู้จัดการก็วางสายเลยถามว่าแล้วที่โดนขอซื้อของลับราคาดีไหมกรีนพูดพร้อมหัวเราะว่าดีก็จะเป็นแบบตามธรรมชาติแบบที่ไม่ได้ดึงจะเป็น 6-7 หลักต่อ1เส้นก็มีแต่ไม่เคยตอบกลับแค่แคปไว้ให้ผู้จัดการดูมีเงื่อนไขมาเป็นข้อเลยถ้าตามข้อ1 2 3จะโอนเงินให้อย่างนี้อย่างนี้มาเป็นเหมือนสัญญาเลยที่คนอื่นโดนจะเป็นคนเดียวกับเราไหมอันนี้ไม่แน่ใจเลยค่ะไม่รู้จริงๆแต่กรีนสงสารเขานะเขาอาจจะมีความรู้สึกเหงาหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันเห็นเราเป็นคนในสังคมสาธารณะมันคงง่ายในการที่จะสื่อสารส่วนตัวได้มันคงเป็นความรู้สึกบางอย่างที่เขาขาดคือกรีนก็สงสารเลยไม่ได้ออกมาพูดอะไรมันไม่ได้รุนแรงถึงขั้นที่กรีนจะต้องไปแจ้งตำรวจมันไม่ได้แรงมากมายถามว่าเราคิดว่าเขาอาจจะป่วยหรอกรีนตอบว่าประมาณนั้นค่ะคือเขาไม่ได้มายุ่มย่ำจนเกินเหตุถามว่าแต่ราคาของเราสูงกว่าคนอื่นมากเลยกรีนหัวเราะพร้อมตอบว่าแต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขอื่นอีกที่กรีนพูดไม่ได้คือ1ครั้ง2ครั้งอะไรแบบนี้มันเยอะตัวเลขมันเลยสูงตามถามว่าธันวาว่าอย่างไรบ้างเขาโกรธไหมกรีนตอบว่าไม่ค่ะกรีนเห็นแล้วก็ให้แม่กับน้องดูที่บ้านกรีนก็ขำยังบอกเลยว่าส่งของคนอื่นไปก็ได้ไหมพร้อมหัวเราะแต่อันนี้คือเรื่องที่นานมาแล้วค่ะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ